ค่ะกราบสวัสดีค่ะ พี่น้องพ้อกันคลิปนี้ แอดจะลงลาวพัฒนาเนาะค่ะ ลาวพัฒนาชุดเต็มพร้อมชุดพิเศษเนาะค่ะ ชุดพิเศษ ชุดพิเศษเข่าตัวกลับพี่น้องค่ะ เข้าที่ 95 เนาะค่ะ เข้าที่ 95 เนาะค่ะ ไปตามกันต่อพี่น้อง <coughs> ค่ะ เบิ่งคำเตือนของทางช่องก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตบาดคำพี่น้องค่ะ ฝนตกมาเป็นช่วงๆ พี่น้อง เซาแล้วนะคะ บ่หันจากจากมาเนาะ ไปเบิ่งแนวทางเก่าค่ะ ของเซียนบ่มี 6 บ่มี 2 เนาะค่ะ แนวทาง 5941 เนาะค่ะ ของน้องต้า ว่าหันของน้องต้า อันนี้ของเซียน 3 กับ 8 ไม่มีเนาะค่ะ อันนี้ของแอดเนาะค่ะ ของแอด แอดเน้นไว้ที่ 9 เลย แอดขีดเส้นใต้ให้พี่น้อง เน้น 96 ตัวเดียวเลย ออก 9559 หมานเฮาบ่มีเนาะค่ะ หมานบ่มี มื้อนี้แอดก็จะเน้นให้คือเก่า สิมาบ่เนาะค่ะ เน้นให้คือเก่า 7 8 9 ติดบน เด่นบน มาตั้งแต่ 9 ที่หลักร้อย ลงล่างจ่อยที่หลักหน่วยเนาะค่ะ เอ้า บ่แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางใดๆ ก็ตามเนาะค่ะ มีเข้ามีหลุด เพราะฉะนั้นพี่น้องเบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะ มี FC ทักถามแอดว่าอยากได้สูตรนี้นะคะ สูตรพิเศษนี้ ชุดพิเศษนี้เนาะค่ะ ที่ 10 หน่วยเนาะค่ะ มื้อนี้แอดจะให้เบิ่งวิธีทำเนาะค่ะ ทำลงมาถูกจั่งซี้ มื้อวานนี่จั่งใดจั่งไปอยู่หลักหน่วย หลักสิบ สลับกัน หลักสิบไปอยู่หลักหน่วย หลักหน่วยไปอยู่หลักสิบเนาะค่ะ เบิ่งวิธีทำเนาะค่ะ วิธีทำเนาะค่ะ หลักร้อยบวกกัน แล้วก็หลักสิบบน หลักหน่วยบนเนาะค่ะ 9 บวกกันหนึ่งครั้งได้ 9 4 บวกกันสองครั้งได้ 8 เนาะค่ะ 9 บวก 8 ได้ 17 17 บวก 1 ได้ 18 8 บวก 9 คงที่ ได้ 17เนาะค่ะพี่น้องได้ 17 7บวก7คงที่ 7 2 14ได้ 4 4บวก6คงที่ได้ 10คือ 0 7 4 0ที่หลัก 10เนาะค่ะสิมาบ่ ทีนี้หลักหน่วยเนาะค่ะ ไปอยู่หลัก 10เฉยเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งแน่สลับกันสลับตำแหน่งกัน เนาะค่ะสลับตำแหน่งถ้าพี่น้องกลับก็จะได้อยู่แต่มันจะหลายคู่เนาะพี่น้องเนาะค่ะ เราก็เลยต้องฟันว่าผิดเนาะค่ะ มันออก59มันไม่ได้เป็น95สำหรับของวันศุกร์นี่แอดเทแล้วได้845เนาะค่ะ845พี่น้องจับเลยค่ะ ถ้าเบิ้ลก็ สิว่าแนวใดพี่น้องค่ะ หลักร้อยบวกกัน1ครั้งคือ9ได้9เนาะค่ะ4บวกกัน3ครั้ง4 3 12 2บวก9ได้11นะคะคือ1 1บวก2 1บวกกัน2ครั้งได้2ได้3เนาะค่ะคือ3 3บวก5คงที่ได้8 8บวก6คงที่ได้14 4บวก1ได้5 8 4 5ที่หลักหน่วย เนาะค่ะ พี่น้องเห็นบ่ค่ะ หลัก10ไปอยู่หลักหน่วยหลักหน่วยไปอยู่หลัก10เป็นหยังคือเป็นเช่นนี้เนาะพี่น้อง น่าจะ เนาะค่ะ น่าจะ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เอากลับไว้น้ำในเด้อค่ะพี่น้องกลับไว้น้ำแน่ เนาะค่ะ ไปชุดเต็มเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะไปชุดเต็มเลย วิธีทำพี่น้องเห็นเราดีเนาะนี่ค่ะแคปเอาเนาะค่ะเอา แอดเห็ดไว้โพด อันนี้คือหลัก10นี่ค่ะ อันนี้สูตรนี้คือหลักหน่วย แคปเอาเด้อค่ะ เนาะค่ะ ชุดพิเศษที่มากับชุดเต็มเนาะค่ะ ที่ประกบชุดเต็ม เนาะค่ะ ค่ะพี่น้องแป๊บนึงค่ะ ไปที่ชุดเต็มของ เซียนสารคามก่อนเนาะค่ะ ของเซียนสารคามเพิ่นได้อยู่ที่ เนาะค่ะแป๊บนึง มื้อนี้เพิ่นว่าง1กับ2เนาะค่ะ1กับ2พี่น้อง จับคู่ 10 13 20 23 3ตัวหางเดียวที่ 712 คือเซียนสารคามเนาะค่ะ ของเซียนสารคาม ไปเบิ้งของน้องต้าเนาะค่ะพี่น้องของน้องต้า น้องต้าวาง4กับ5วาง4กับ5มี47 41 42 57 51 52 3ตัวหางเดียวคือ854เนาะค่ะ854ของน้องต้า3ตัวตัดเด้อพี่น้องนะคะ ตัดเล่นได้เพราะว่าเราวางกันแค่หางเดียวเนาะค่ะของเซียนก็712 72 71แก้งสี่เนาะค่ะ อันนี้ก็84 85เนาะค่ะสำหรับของแอดเนาะค่ะ แอดวางที่0กับ3พี่น้องนะคะ0กับ3เลขติดบน3 4 5เนาะค่ะแอดว่าง3 4 5วันนี้เนาะค่ะจับคู่0 4 0 5 3 4 3 5 3ตัวหางเดียวคือ103เท่านั้นเนาะค่ะก็ขอให้มาเด้อปูถามว่าแอดมักหยังแอดมัก3ขีดเส้นใต้ไว้ที่2เส้นเนาะค่ะ จะมาบ่0ก็มั่นไม่ใช่ว่าไม่ชอบพี่น้องเอาไปสินหนึ่งเนาะค่ะ เด่น3รอง0ถ้าสูตรบ่หลุดมีเห็นแน่นอนพี่น้องเนาะค่ะ ถ้าสูตรไม่หลุดเห็นแน่นอนเนาะค่ะนะคะคันถามว่าเลขมักเนาะพี่น้องเนาะ42อ๋อน้องตามีอยู่เนาะค่ะ มีอยู่เอาถือว่า จับตามสูตรเนาะค่ะ จับตามสูตรพี่น้องแคปเอา สวยงามอยู่พี่น้องขอให้มาเด้อค่ะ หลังจากที่เฮาได้4มือเต็มแล้วมือที่หาเฮาลดเนาะพี่น้องเนาะขอให้มาเด้อปูสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อนขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ